สวัสดีค่ะกุ้งจากคุณสมอาทแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะวันนี้นะคะกุ้งพาลูกค้ามาพบกับรถราคาดีๆรถรุ่นนิยมนะคะรุ่นนี้เลยค่ะ L3608DT นะคะราคาเบาๆนะคะสภาพเดิมๆรถสวยมากรถเป็นรถไล่นะคะดูจากสภาพได้เลยนะคะสภาพค่อนข้างเดิมเลยทางร้านเรามีเก็บสีแค่ตัวสีใบดัน สีคานล่างเท่านั้นนะคะที่เหลือนะคะสีตรงนี้นะคะก็สีเดิมทั้งหมดนะคะเราจะขายตามสภาพนี้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวพุ่งจะพารีวิวสภาพภายนอกรอบๆบคันกันนะคะสีฝากระโปรงก็สีเดิมนะคะลูกค้านี่เลยสีตัวรถนะคะ พาดูสภาพภายนอกร,บรอบๆคันราคาเพียงแค่219,000บาทไปกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าอย่างเดียวนะคะตัวล้อหน้านะคะยางหน้ายางหน้ายังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อยู่นะคะสีล้อก,กระทะสีเดิมนะคะดูได้เลยว่าไม่ใช่รถลงนาแน่ๆน,นะคะชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะชั่วโมงการทำงานชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้2,57 0ชั่วโมง รถไล่แท้และชั่วโมงการทำงานไมยแท้เบาเป็นเบาะเดิมนะคะกุ้งพาดูสภาพทั้งหมดนะคะลูกค้าหากลูกค้าสนใจนะคะรถคันนี้จะอยู่ที่สาขา3นะคะเดี๋ยวจะเอาไปจอดที่สาขา3ลูกค้าสะดวกเข้าไปเ,าเ,ดเดินทางเข้าไปดูได้เลยที่สาขา3นะคะยางหลังนะคะดอกยางหลังก็ประมาณนี้นะคะลูกค้า219 0 0 0บาทกุ้งบอกเลยว่า L 3 6 0 8เป็นระบบชัตเทิลเกียร เป็นรถแบบระบบเกียร์แบบใหม่แล้วนะคะราคาเท่านี้นะคะกุ้งบอกเลยว่าคุ้มมากๆถ้าใครได้รถคันนี้ไปใสรกำลังมองหารถไถราคาเบาๆนะคะแรงได้นะคะกุ้งบอกเลยว่า L36 คันนี้ถือว่าราคาเบาๆเลยนะคะเราจะขายตามสภาพนี้เลยแต่ว่าใครเจอคลิปนี้นะคะลูกค้าเออนี่ถ้ารถขายตามสภาพมันก็จะไปตามนี้หมดเลยนะคะแต่ว่าตัวไฟ ไฟนะคะไฟแตกกุ้งเปลี่ยนให้ใหมค่ค่ะที่เหลือที่เหลือไม่ไม่ได้ทําให้นะคะแล้วก็จะแถมเปลี่ยนน้ามันเครื่องเปลี่ยนกรองไปด้วยนะคะสําหรับใครที่เจอคลิปนี้แล้วมาบอกกุ้งนะคะว่าเอ้ยเจอคลิปนี้ดูคลิปนี้มาขอเปลี่ยนน้ํามันเครื่องเปลี่ยนกรองให้ด้วยกุ้งทําให้เลยนะคะสําหรับ f อซของกุ้งนะคะนี่รถจะมีสภาพแบบนี้นะคะ จะมีตําหนิตรงนี้นะคะลูกค้าใครสนใจไม่สะดวกเดินทางสามารถซื้อออนไลน์ได้โดยทโทรมาที่เบอร์โทร0634539224แอดไลน์วิดีโอคอลดูรถนะคะเดี๋ยวกุณจะส่งรายละเอียดรถแล้วก็รูปภาพเพิ่มเติมแล้ววิดีโอคอลเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะลูกค้าสภาพไปตามนี้หลังค่าเป็นหลังค่าเดิมนะคะ นี่เลยรถคันนี้ขายตามสภาพนะคะลูกค้าแต่ว่าจะมีแถมเปลี่ยนไฟให้สฟท้ายนะคะที่แตกเราก็เปลี่ยนถนะ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้นะคะลูกค้าอ่า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเน้นย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่ง063 453 9 2 2 4รถคันนี้ราคาแบบนี้นะคะกุ้งบอกเลยว่าจอดไม่นานแน่นอนใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะอยู่ไกลก็ไม่ต้องกังวลนะคะถ้ากังวลมิจฉาชีพนะคะให้วีดีโอคอลดูหน้าร้านดูรถนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพเขาจะวีดีโอคอลไม่ได้รถคันนี้มีเล่มนะคะรถปี55นะคะหากสนใจนะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ063 453 9224ค่ะ